จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปในคอนเทนต์พระนางที่ลุ้นละครเร็วๆนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิดโผกันยาวๆ มีใครกันบ้างไปดู อี พี นี้จะเป็น อี พี ห้า กันแล้วนะครับที่จะมาพูดถึงหยิบยกเครดิตทั้งหมดนะครับผมมาจากทางเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันว่าหลังจาก อี พี สี่ ไปแล้วเนี่ย อี พี ห้า มานี้นะครับผมมีใครกันบ้างที่ทางเพจนี้ได้ลงว่าจะมีละครอาจจะมีละครเร็วๆนี้กันบ้างนะครับไปพูดถึงหญิงสาวคนแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมตั้งแต่ต้นปีกันเลยนั่นก็คือมินนี่พันธิรานะครับเขาได้บอกว่าหนูน้อยดาวรุ่งหญิงมาแรงวัยสิบเก้าปีแห่งเสียเจ็ด เอส ดี นะครับสำหรับใครที่รอข่าวดีของมินนี่รออีกแป๊บบอกเลยว่าข่าวดีมากๆและดีใจกับน้องมากๆกับบทบาทใหม่ๆให้ได้ท้าทายฝีมือในเร็วนี้พร้อมเปิดตัวนะครับจะนำหลังข่าวหรือรองหลังข่าวก็ถือว่าข่าวดีสุดแห่งปีสำหรับแฟนคลับน้องมินนี่ปักรอไว้เลยนะครับไม่นานแอดเกลียนจะงัดมาเคาะในเร็ววันนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวนะครับผมของมินนี่นะครับว่ากำลังจะมีละครและบทบาทที่ได้รับใหม่เนี่ยเป็นบทบาทที่ท้าทายมากๆจะนำหลังข่าวหรือรองหลังข่าวก็ถือว่าเป็นข่าวดีผมว่ามินนี่นี่ character ยังน่าจะรองอยู่นะแต่ถ้าได้ขึ้นนำหลังข่าวก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับเป็นกำลังใจให้กับมินนี่ด้วยนะครับเรื่องอะไรยังไม่รู้รอกันต่อไปคนต่อไปนะครับผมโก้วศินนะครับก่อนนอนขอยกโก้สักหน่อยโก้วศิน coming soon กับผลงานละครในฐานะพระเอกละครหลังข่าวเต็มตัวกับค่ายรักแถมแว่วมาว่าเจ้าตัวรับถึงสองเรื่องสองรสด้วยกันหนึ่งค่ายรักและอีกหนึ่งค่ายใหญ่เร็วๆนี้แอดจะมางัดชื่อละครต่อนะครับบอกเลยว่าปังมากครับบอกได้คำเดียวว่าโก้เราปังมากได้นำเดี่ยวสักทีตามแรงเชียร์แฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็รอลุ้นว่าโก้วศินนะครับจะมีละครหลังข่าวกันบ้างหรือยังเพราะว่ามีละครเย็นเนี่ยมาตลอดตลอดนะครับคราวนี้เนี่ยทางแอดมินเนี่ยเขาได้บอกว่าตอนนี้กำลังจะมีละครหลังข่าวแล้วนะครับผมแล้วก็ได้เล่นนำด้วยแถมอาจจะมีถึงสองเรื่องด้วยกันนะครับผมยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับผมเป็นค่ายรักและอีกค่ายใหญ่อ่าไม่รู้ว่าค่ายอะไรนะครับก็ลองเดามาดูว่าปกติเนี่ยโก้เล่นละครให้กับค่ายไหนมากที่สุดนะครับคนต่อไปนะครับผมโอ้เป็นนางเอกชั้นนำเลยนะครับผมก็คือพี่กบสุวนันท์นั่นเองก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวข่าวมาเยอะแยะมากมายเลยเป็นปีๆมาแล้วแต่ยังไม่เห็นละครพี่กบกับทางช่องเจ็ดเลยว่าจะกลับมาเล่นละครให้กับทางช่องเจ็ดนะครับกับทางดาราวิดีโอ แต่ว่ายังไม่ได้ละครเนาะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีว่าพี่กบเนี่ยกำลังรอเลือกบทอยู่นะครับยังไม่ได้บทที่เธอเนี่ยอยากเล่นแล้วก็พี่กบบอกว่าอยากเล่นละครที่รักต่างวัยบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยกระแสรักต่างวัยเนี่ยค่อนข้างที่จะมาเลยนะครับอ่ะไปอ่านกันดีกว่าว่าเป็นยังไงข้อความค่อนข้างที่ยาวนิดนึงนะครับ วันนี้ยกกบสุวนันท์นางเอกที่มีเรตติ้งสูงสุดและมากที่สุดของทางช่องเจ็ดฉายานางเอกเบอร์หนึ่งนางเอกตลอดกาลของเมืองไทยกบแจ้งเกิดจากละครจากจักรวงศ์ค่ายดาราวิดีโอก่อนจะขยับมาเล่นละครหลังข่าวเรื่องแรกผยองคู่สอนรามและกระแสตอบรับดีงามละครที่แจ้งเกิดกบสุวนันท์ดังเป็นพลุแตกชั่วข้ามคืนคือบทบาทดาวพระศุกร์และละครเรื่องดาวพระศุกร์นับว่าประสบความสำเร็จอย่างมากฟาดเรตติ้งจบด้วยสามสิบแปดนับเป็นเรื่องที่สองที่ละครเรตติ้งสูงสุดของไทยต่อจากคู่กรรมเบิร์ดกวางและในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เร็วๆนี้เธอก็พร้อมที่จะกลับมาหน้าจอช่องเจ็ดอีกครั้งกับค่ายคู่บุญการกลับมาครั้งนี้ของกบสุวนันท์ไม่ธรรมดาจริงๆกว่าจะลงตัวกับบทผู้จัดได้หาบทประพันธ์ที่ตรงกับกบมากที่สุดและเพราะกบเคยพูดไว้ว่าอยากกินเด็กมั่งและของงดรับพีเรียดเพราะพีเรียดใช้เวลาถ่ายทำนานกบเหนื่อยง่ายและมีครอบครัวที่ต้องดูแลส่วนชื่อละครเร็วๆนี้คงได้รู้ไปพร้อมๆกันแอดจะมางัดให้เหมือนเดิมนะครับส่วนพระเอกที่จะมาคู่กับกบไม่ใช่ใครที่ไหนพระเอกลูกรักของค่ายอีกคนละครจบไปก็ไม่นานมากนะจะใช่หรือไม่เดี๋ยวแอดมางัดเหมือนเดิมนะครับอดใจรออีกแป๊บหนึ่งตอนนี้ทางค่ายเองกำลังเตรียมงานอยู่อ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวของพี่กบนะครับผมว่าพี่กบเนี่ยจะได้กลับมาเล่นละครทางช่องเจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมค่ายคู่บุญของพี่กบเนี่ยก็คงไม่พ้นดาราวิดีโอละมั้งเพราะว่าพี่กบก็เล่นละครเรื่องแรกแล้วก็เล่นละครหลายเรื่องนะครับผมกับทางดาราวิดีโอซึ่งข่าวก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวว่าพี่กบเนี่ยจะมาเล่นให้กับดาราวิดีโอนี่แหละแต่ว่ายังหาบทไม่ได้นะครับผมพี่กบบอกว่างดรับพีเรียดเพราะว่าใช้เวลาถ่ายทำนานแล้วก็เหนื่อยง่ายและก็พี่กบเนี่ยอยากเล่นละครที่ว่ารักต่างวัยได้คู่กับพระเอกเด็กๆนะครับตอนนี้ก็รอทางทีมงานเนี่ยเตรียมงานอยู่พระเอกก็รอว่าจะได้คู่กับใครนะครับอาจจะเป็นหนึ่งในที่เราพูดถึงกันตอนนี้บ้างก็อาจจะเป็นได้ก็เดาๆกันไปก่อนละกันนะครับนางเอกคนต่อไปที่พูดถึงนะครับผมนั่นก็คือทิสานะครับเขาได้บอกว่าทิสากับบทละครสุดปังกลับมารอบนี้คุ้มเกินคุ้มกับบทบาทสุดท้าทายฝีมือการแสดงอีกแป๊บจะมางัดนะครับอ่าทิสาเนี่ยช่วงนี้นะครับผมมีกระแสข่าวมามากเลยว่าจะได้ประกบคู่กับหนุ่มไม้ภัทรเดชจริงหรือไม่ใช่หรือมั่วรอติดตามนะครับทั้งคู่เนี่ยเคยร่วมเล่นด้วยกันในละครเทิดพระเกียรติมาแล้วเมื่อช่วงที่ไม้เนี่ยเข้ามาเป็นนักแสดงให้กับทางช่องเจ็ดใหม่ก็คือหลายปีมาแล้วนะครับครั้งนี้เขาจะได้มาประกบคู่กันจริงๆหรือเปล่ารอติดตามครับผมอ่าต่อเนื่องกันเลยนะครับผมเป็นข่าวของหนุ่มไม้ภัทรเดชนะครับการรอคอยของแฟนๆช่องเจ็ดไม่นานเกินรอแอดเกียนอาจจะมาไม้ก่อนใครเพราะช่วงนี้หยอดไม้เหลือเกินถี่และบ่อยสุดกับละครสุดปังประกบนางเอกสุดปังครั้งแรกจะใช่เรื่องนั้นไหม หากตามแอดจะรู้ว่าใบ้ไปหลายรอบแล้วจะพลิกโพหรือไม่รอแอดเกียนเร็วๆนี้กลับมาให้หายคิดถึงอิอิอันนี้ก็เป็นข่าวของหนุ่มไม้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไม้นะครับผมเคยออกมาพูดเองเลยว่ากำลังรอละครนะครับผมถึงสองเรื่องกำลังจะเปิดใหม่ๆเร็วๆนี้นี่แหละแต่อาจจะรับเรื่องนึงก่อนแล้วก็กำลังจะมีภาพยนตร์ด้วยซึ่งทางเพจนะครับผมก็เคยออกมาใบ้ว่าอาจจะได้ร่วมงานกับมีนพิชยานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกระแสถูกสลับคู่ไปแล้วนะครับเพราะว่ามีข่าวกับทิสาแทนนั่นเองส่วนเรื่องอะไรจะเปี้ยงปังแค่ไหนนะครับผมก็รอชมแล้วกันเนาะเพราะว่าเคยมีกระแสว่าจะเป็นของค่ายพอดีคำแต่ตอนนี้เนี่ยข่าวว่าค่ายพอดีคำเนี่ยไปร่วมงานกับทางช่องอื่นแล้วอาจจะส่งบทให้กับทางค่ายอื่นและไมค์อาจจะไปร่วมงานกับค่ายแทนนะครับอันนี้ก็รอลุ้นนะครับผมอ่าเป็นข่าวละครกันบ้างนะครับผมเรื่องเพตานฤมิตนะครับเพตานฤมิตเนี่ยในอดีตเนี่ยเคยมีข่าวว่าทางค่ายของพี่เจี๊ยบโสภินภาเนี่ยจะทำและหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีข่าวว่าค่ายไหนจะหยิบไปทำอีกเลยส่วนตอนนี้เนี่ยค่ายไหนทำก็รอลุ้นนะครับใกล้เข้ามาอีกนิดขยับชิดเข้ามาอีกหน่อยเพตานฤมิตกับการกลับมาเขียนบทละครโดยอาจารย์แดงศรยาเร็วๆนี้เปิดตัวทีมนักแสดงแล้วจ้ากับละครฟอร์มยักษ์แห่งปี ซี เจ็ด เอช ดี นะครับอาจารย์แดงศรยาเนี่ยก็เป็นผู้ร่วมเขียนในเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับแล้วก็เรื่องพรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสภาคสองด้วยนะถ้ามาเขียนเรื่องเพตานฤมิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พล็อตใกล้เคียงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทวิภพหรือบุพเพสันนิวาสนะครับเพราะว่าเป็นการย้อนจากปัจจุบันไปอดีตเหมือนเหมือนกันนะครับเพตานฤมิตเนี่ยก็เป็นบทคาถาคาถาที่ใช้ย้อนอดีตไปเนาะถ้าใครเคยอ่านเรื่องนี้นะครับส่วนใครจะมารับเล่นเรื่องนี้นะครับผมก็ต้องรอลุ้นและค่ายไหนจะเป็นคนสร้างเนี่ยรอติดตามนะครับโพสต์ต่อมานะครับผมเป็นการโพสต์ถึงพระเอกหนุ่มถึงสามคนด้วยกันนะครับมีไม้ภัทรเดชนะครับเข้มหัสวีแล้วก็โก้วศินนะครับซึ่งไม้กับโก้เนี่ยก็พูดไปแล้วส่วนเข้มเนี่ยเพิ่งมาพูดถึงนะครับละครฟอร์มยักษ์แห่งปีจะขาดพระเอกมาแรงไม่ได้นะจ๊ะปักไว้เดี๋ยวใกล้ๆมาเล่าลงรายละเอียดให้ฟังผมไม่รู้นะว่าคำว่าฟอร์มยักษ์เนี่ยมันใช้ว่าฟอร์มยักษ์อะไรได้แค่ไหนนะเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยฟอร์มยักษ์จริงๆแล้วอ่ะคือการที่แบบว่าเอานักแสดงที่เป็นพระนางแถวๆหน้าเนี่ยมาร่วมเล่นด้วยกันอันนั้นคือในความหมายของผมอย่างเช่นแบบคมแฝกอะไรอย่างเงี้ยเอาพี่ป๋อพี่นุ่นพี่ซีพี่เชียร์มาร่วมเล่นด้วยกันคือพระนางระดับหน้าๆเลยแต่ว่าดึงมาเล่นเป็นคู่รองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาตัวร้ายคือเป็นพระเอกเหมือนกันแต่มาเล่นเป็นร้ายอย่างนั้นผมคิดว่าอันนั้นคือแบบฟอร์มยักษ์จริงๆเลยแต่ผมว่าไม่รู้ว่าละครที่จะเปิดโผจริงๆเนี่ยจะยักษ์แค่ไหนก็ต้องรอติดตามนะครับต่อมานะครับผมเป็นข่าวของนางเอกกันบ้างดีกว่าเมื่อกี้เนี่ยพระเอกฟอร์มยักษ์กันไปแล้วใช่ไหมคราวนี้นางเอกฟอร์มยักษ์หรือเปล่าอ่าหนึ่งในนี้ใครเป็นนางเอกที่จะมารับบททุบปะทะพิชยา และเป็นนางเอกของเรื่องเร็วๆนี้เด้อ list ละครขยับใหม่และโคจรรอโพละครก็ขยับเข้ามาแล้วเด้อแฟนๆอีกแป๊บอาทิตย์หน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะมีการเปิดตัวละครปีนี้เราจะชมฟอร์มยักษ์แม่เบี้ยสร้อยนาคีเพตานฤมิตบทโทรทัศน์นักเขียนฝีมือระดับครูแม่เบี้ยเนี่ยเปิดโพกันไปแล้วนะครับผม fitting กันไปเรียบร้อยแล้วส่วนสร้อยนาคีมีข่าวว่าตอนนั้นเนี่ยบทประพันธ์อยู่กับมุมใหม่อยู่กับพี่ออสนะครับที่อยากได้พี่อ้ำพัชราภาเนี่ยมาเล่นและตอนนี้นะครับยังไม่ได้ถูกสร้างเพราะว่าพี่อ้ำเนี่ยไปเลือกเล่นจากศัตรูสู่หัวใจอ่าสร้อยนาคีนะครับจะมีใครส่วนในรูปนี้ผม crop มาไม่หมดมีมีนพิชยานะครับทัพทีมอัยรินแล้วก็โบเมลดาเพตานฤมิตเนี่ยเอารูปมีนพิชยาใส่ชุดไทยอย่างนี้มีนจะได้เล่นเพตานฤมิตหรือเปล่าอ่าเราจะได้คู่กับใครยังไม่รู้อันนี้คือการเดาจากรูปภาพส่วนเรื่องสร้อยนาคีนะครับจะเป็น part ทั้งอดีตและปัจจุบันจะใช้นักแสดงนำหลักผู้หญิงเนี่ยถึงสามคนด้วยกันเลยนะครับมีทั้งนางเอกนางร้ายที่เป็นผีนะครับแล้วก็นางร้ายเนี่ยที่เป็นผีนี่แหละมาสิงอยู่ในร่างของคนในปัจจุบันนะครับเพื่อขัดขวางไม่ให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยรักกันเหมือนมาแก้แค้นนะครับพล็อตอะไรประมาณนั้นซึ่งจะใช้ผู้หญิงถึงสามคนด้วยกันนะครับซึ่งมีความโดดเด่นในละครเนี่ยเหมือนกันอ่าไม่รู้ว่าสร้อยนาคีใครจะมารับบทสามคนนี้หรือว่าสามคนนี้เลยทั้งมีนทั้งทัพทีมทั้งโบเมลดาร่วมเล่นในเรื่องเดียวกันในสร้อยนาคีด้วยหรือเปล่าถ้าได้เนี่ยก็โคตรดีเลยนะอ่าอันนี้ไม่รู้นะครับรอลุ้นนะครับในภาพนี้ผมตัดหัวโบออกไปขอขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะมาพูดถึงละครฟอร์มยักษ์ที่ทางเพจเนี่ยได้แจ้งกันไว้ว่าพระเอกคนนู้นคนนี้นางเอกคนนู้นจะได้เล่นฟอร์มยักษ์ฟอร์มยักษ์มีละครที่เขาบอกมาก็มีเรื่องสร้อยนาคีกับเรื่องเพตาเนรมิตเนี่ยแหละนะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นใครเพราะว่าพระเอกฟอร์มยักษ์ที่เขาบอกมานะครับก็จะมีไม้ภัทรเดชนะครับเข้มหัสวีแล้วก็โก้วศินนะครับส่วนนางเอกฟอร์มยักษ์ที่เขาพูดถึงมานะครับก็จะมีมีนพิชยานะครับทัพทีมเอลินแล้วก็โบเมลดาอาจจะรวมไปถึงทิสาวลิทิสาด้วยนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใครจะได้เล่นคู่กับใครสลับคู่กันไปแค่ไหนนะครับอ่ะยังไงก็รอติดตามวันนี้ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายถือว่ามาพูดคุยกันเฉยๆนะครับอาจจะไม่เป็นจริงอย่างที่พูดนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตวันหนึ่งเนี่ยเปิดโผละครออกมาจริงๆอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยแล้วกันนะเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป